สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการบอกข่าวเล่าเรื่องสุขภาพครับผมนิตินันท์พันธวีดำเนินรายการนะครับซึ่งรายการนี้เป็นรายการที่จะทำให้ประชาชนคนไทยรู้เรื่องของสุขภาพตัวเองเข้าใจและสามารถถ่ายทอดต่อได้นะครับถ้าตั้งใจดูกันทุกสัปดาห์นะครับมีวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับในรายการบอกข่าวเล่าเรื่องสุขภาพนะครับช่องทางในการพูดคุยในการติดต่อก็ทางโทรศัพท์ครับ025901611นะครับถ้าเป็นส่งข้อความมาทาง SMS ส่งได้เช่นเดียวกันครับที่หมายเลข 4221166 ครับ 4221166 ตอนนี้มีให้ติดตามได้ทาง YouTube แล้วนะครับทางอินเทอร์เน็ตที่ www.youtube.com/thaihealth1 ครับที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามอยู่ในขณะนี้ครับวันนี้เรามีพิธีกรผู้ร่วมรายการนะครับหรือเป็นผู้ประกาศข่าวในช่วงของบอกข่าวเล่าเรื่องสุขภาพสวัสดีครับคุณเจี๊ยบครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
นี่ครับคุณเจี๊ยบ
ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผมเรื่องอะไรฮะ
ที่เราได้รับเกียรติมานั่งตรงนี้ด้วย
อ๋อ ครับ
<laughs>
เช่นเดียวกันเพราะว่าเราช่วยในการสร้างสรรค์สืบสานและก็บอกกล่าวเรื่องที่เป็นปัจจุบันใช่ไหมครับให้ท่านผู้ชมได้ติดตาม
ค่ะ สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
โอ้ยเยอะเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
อือฮึ
ที่จำเป็นจะต้องเฝ้าระวังนั่นคือเอาข่าวแรกเลยเนาะ
ค่ะ
นะครับข่าวแรกเดี๋ยวข่าวแรกนี่เป็นเรื่องของไข้เลือดออกข่าวที่ 2เป็นเรื่องของ
อืม เกี่ยวกับเรื่องผู้ป่วยไตวาย
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
นะครับไตวายนี่เป็นโรคเรื้อรัง
เป็นโรคเรื้อรังที่มีค่าใช้จ่ายสูง
ค่าใช้จ่ายสูง
ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้เกริ่นกับคุณผู้ชมไปบ้างแล้วนะคะว่าถ้าเป็นโรคนี้เนี่ย
ครับ ครับ
จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการรักษาพยาบาลเยอะมากแต่ว่าเรื่องของระบบหลักประกันสุขภาพนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าใครมีสิทธิ์ในระบบหลักประกันสุขภาพเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าการรักษานะคะมีสิทธิ์อยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
ซึ่งไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด
แล้วก็ตอนนี้ก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยาบ้า
ๆค่ะ
นะครับก็บอกว่าบำบัดยากว่า 300,000 80% เป็นกลุ่มมัธยม นะครับมันอายุน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ
แล้วแอบทราบมาว่าจริงๆแล้วคนที่ผ่านการบำบัดไปแล้วเนี่ย
ครับ
ร้อยละ30นี้กลับมาเสพใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
คล้ายๆกับคนไข้จิตเวชไงไม่รู้ครับ
อือฮึ
พอกลับไปเจอสิ่งแวดล้อมเก่ามีบุคคลเก่าๆเขาช่วยในการสนับสนุนให้ทำเรื่องเก่าๆ
ค่ะ
ก็เลยกลับมาบ้าเหมือนเก่ากินเหมือนเดิม <laughs> เอาละครับเราเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยครับเรื่องของไข้เลือดออกครับแล้วก็มือเท้าปากด้วยครับมันมีความคล้ายคลึงกันอย่างไรเขาไว้สั่งทุกจังหวัดดูแลใกล้ชิด2โรคนี้ในหน้าฝนหรือฤดูฝนนี้นะครับซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุขครับท่านประดิษฐ์สินธวณรงค์ได้สั่งกำชับสาธารณสุขทั่วประเทศเลยครับให้เฝ้าระวังและควบคุมป้องกันไข้เลือดออกล่าสุดครับไปพบผู้ป่วย มีจำนวนเพิ่มขึ้นครับสัปดาห์ละ 5,000 รายครับแล้วก็โรคมือเท้าปากโดยอาการเริ่มแรกเนี่ยสองโรคนี้ใกล้เคียงกันมากครับ บอกว่าแพทย์ในโรงพยาบาลทุกแห่งควรจะมีการตรวจวินิจฉัยโดยละเอียดด้วย
อือฮึ
นะครับซึ่งรายที่มีไข้สูงให้รีบ รับตัวไว้รักษาในโรงพยาบาล
ส่วนใหญ่นี้ผู้ป่วยมาด้วยอาการไข้สูงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องรับไว้ก่อนเลย
ใช่แล้วทีนี้ปัญหามันคือพอไข้สูงเสร็จเรียบร้อยผู้ปกครองเราอยู่บ้าน
ค่ะ
ก็เห็นลูกไข้สูงก็ ให้ยาเลย
ให้ยา
ยาพาราเซตามอลไปเลย
ลดไข้ ค่ะ
ยาก็ลดไข้ก็ลดลงเพราะรักษาอาการไข้ทีนี้มันก็เหมือนกับปิดบังโรคที่เป็นอยู่
ค่ะ อือฮึ
นะครับก็มีถึงแก่ชีวิตก็มีก็มาฟ้องไง
เสียชีวิต ค่ะ
ก็มีกรณีของฟ้องซึ่งนายแพทย์ประดิษฐ์สินธวนรงค์นะครับท่านให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของ การควบคุมป้องกันโรคฤดูฝนว่าตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขครับเขาเร่งดำเนินการควบคุมป้องกันไข้เลือดออกแล้วก็โรคมือเท้าปากเกิดจากเชื้อไวรัสซึ่งเจริญเติบโตได้ดีครับเนื่องจากฝนตกชุกและสภาพอากาศชื้นครับล่าสุดพบผู้ป่วยไข้เลือดออกเพิ่มขึ้นสัปดาห์ละ 5,000 รายเลยทีเดียวครับส่วนใหญ่เป็นเด็กและนักเรียนและก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนโรคมือเท้าปากพบผู้ป่วยสะสม 16,112 รายครับร้อยละ 93 อายุต่ำกว่า 5 ขวบยังไม่มีการเสียชีวิตนะครับสำหรับโรคนี้แต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดหรือประชาชนท่านใดพบผู้ป่วยมีอาการในข่ายสงสัยก็คือไข้สูงมากกว่า 38 องศาเซลเซียส
38 ค่ะ
นะครับไม่มีอาการไอ
อือฮึ
เพราะว่าส่วนใหญ่ไข้เลือดออกเนี่ยไม่มาพร้อมกับหวัดกับไอ
ค่ะ
นะครับ
จะต่างกับโรคไข้หวัดก็ตรงนี้นะคะแต่ว่าให้
ใช่ใช่
เวลาที่เด็กป่วยมาแล้วเขาไม่มีน้ำมูกมาให้สงสัยไว้ก่อนเลย
ครับ ครับ คุณเจี๊ยบเป็นพยาบาลไหม
เป็นค่ะแต่ว่าเป็นพยาบาลเล็กๆ
อ๋อเป็นพยาบาลเล็กๆนะครับไม่
<laughs> เดี๋ยวคุณชวนถาม
ยังเป็นพยาตูม
<laughs> เป็นพยาตุม
<laughs> บานเล็กๆพยาหกก่อนที่จะบาน
<laughs> ค่ะ
<laughs> นะครับก็คือ ไข้คือไม่มีอาการไอ
อือฮึ
ก็ให้รับตัวไว้รักษาในโรงพยาบาลได้เลยนะครับก็เข้าสู่ระบบการตรวจคัดกรองโรคตามมาตรการที่กำหนดเพราะว่าที่ผ่านๆมาที่มีการฟ้องร้องคือ
ค่ะ
แพทย์ให้กลับบ้าน นะครับแล้วก็ไม่ได้ดูแลมาอีกพ่อแม่สงสัยว่าเป็นไข้เลือดออกแต่ปรากฏว่ามาโรงพยาบาลแพทย์ให้กลับบ้านอีก
อืม อือฮึ
แต่ที่สุดก็ถึงแก่กรรมเขาก็เลยมีเรื่องมาฟ้องร้องกัน
ทีนี้ก็คือ
ซึ่ง
เป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขเลยใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดว่าผู้ป่วยมาด้วยอาการมีไข้สูงมาเนี่ยให้รับตัวไว้ก่อนเลย
ใช่ ครับ ครับ พอไข้ลดแล้ว
ค่ะ
อาการมันจะซึมไง
อือฮึ
นะครับพอซึมลงนะครับซึมลงกินอาหารไม่ได้ไม่ร่าเริงนี่ยิ่งไปกันใหญ่พ่อแม่อยู่บ้านเขาก็ไม่ได้ดูเขาก็ทำงานของเขาไป
มันเข้าสู่ภาวะช็อกนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผู้ปกครองเองไม่เข้าใจเนี่ยนะคะโอกาสที่เด็กจะเสียชีวิตจากภาวะตรงนี้
ใช่ครับ ครับ ใช่
มากเลย
ครับแต่โรคมือเท้าปากเนี่ยครับผู้ป่วยก็ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาซึ่งมีการกำชับให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเฝ้าระวังป้องกันโรคอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนอนุบาล นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กอายุต่ำกว่า
5 ปี
5 ปีนะครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเด็กป่วยกลับไปบ้านไป3 วันเนี่ยจริงๆแล้วทางโรงเรียนนี่ต้องติดตามฟังข่าวด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าพบว่าเด็กกลับไปบ้านแล้วมีอาการของมือเท้าปากนะคะทางโรงเรียนเองเขาก็จะมีมาตรการในการที่จะต้องปิดโรงเรียนแล้วก็ทำความสะอาดโรงเรียนด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อไปสู่เด็กคนอื่น
อ่า ครับ ครับนี่คือนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งอาการมาใกล้ๆกันนะครับก็คือ
ๆค่ะ
มีไข้มาก่อนเลยเอ๊ะถ้ามือเท้าปากนี่บางที ของช่อง11เดิมก็จะมีภาษามือนะถ้ามือเท้าปากก็จะทำท่านี้
อือฮึ มือเท้าปากใช่ไหม
ใช่ไหมหรือชี้ที่
ปวด ถ้าปวดมันหรือว่าเอาเท้ามาอยู่ตรงปากเลย
มือแล้วเท้าแล้วปาก ไอ้ เออ อันนั้นคือเท้าเท้าปากครับ <laughs> อ่ะไปที่เรื่องของสปสชมีอะไรบ้างครับผมเรื่องไต
ค่ะวันนี้นะคะเรามีท่านรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะมาให้ข้อมูลด้วยค่ะคุณผู้ชมคะสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าใครติดตามรับฟังข่าวเนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นพาดหัวข่าวนะคะในหนังสือพิมพ์หัวสีเนี่ยนะคะว่าข่าวสปสชหนุนล้างไตทางช่องท้องนะคะสปสชทำแผนยุทธศาสตร์5
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ปีเน้นล้างไตทางช่องท้องนะคะแล้วก็
อ๋อ
เรื่องของการรักษาไตเน้นล้างช่องท้องนะคะตรงนี้ก็เป็นข่าวที่ได้รับการตอบรับเพราะว่า
ครับครับ
ปัจจุบันคุณนิตินันทราบใช่ไหมคะว่าจำนวนผู้ป่วยโรคไตมีจำนวนเพิ่มขึ้นเยอะ
ครับ เป็นประมาณเท่าไหร่ครับ
30,000 กว่ารายแล้วนะคะเกือบ 40,000 รายนะคะที่ต้องได้รับการทดแทนนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมีผู้ป่วยที่
30,000กว่าราย ครับ คือต้องปลูกไตถ่ายไต
ต้องล้างไตทางช่องท้องด้วยก็ประมาณ 20,000 กว่ารายแล้วก็
20,000 กว่าราย
ฟอกเลือด
ครับ
ที่ใช้เครื่องบำบัดเนี่ยนะคะประมาณ
ครับ
10,000 กว่ารายแล้วก็ปลูกถ่ายไตเนี่ย
อืม
ไม่ถึง 1,000 รายเพราะว่าเนื่องจากว่าไตหายาก
นะครับ
นะคะถึงได้บอกว่าเรื่องของการดูแลไตของเราให้สามารถใช้การได้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นมากค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ ทีนี้ก็เห็นช่างภาพเราอยากจะไปบริจาคไตอยู่
จริงเหรอคะ <laughs> คนไหนคะหรือว่าพิธีกรคะ
ครับบริจาคไปสักข้างหนึ่งเอาไว้ พิธีกรก็อยากบริจาคครับถ้าขายได้ราคาดีๆ
อันนี้
ยังใช้หนี้ใช้สินนั้นหมด <laughs> ครับ
<laughs> คุณนิตินันสิทธิ์เรื่องของการเข้าถึงบริการสำหรับประชาชนที่ใช้สิทธิ์30
ครับ ครับ
บาทเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็สำหรับผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังเนี่ยนะคะ เรามีความก้าวหน้าในการที่จะให้บริการอย่างไรรวมไปถึงแผนยุทธศาสตร์ที่จะรองรับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตวายเรื้อรังอีก5 ปีข้างหน้าเนี่ย
ครับครับ อืม ครับ
เรามีแนวทางที่จะทำงานอย่างไรวันนี้เราได้สัมภาษณ์ท่านรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมาด้วยค่ะ
ครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ
นะคะ ค่ะท่านนายแพทย์ประทีปธนกิจเจริญค่ะ
ครับ
ที่ผ่านมา เรื่องของการให้บริการทดแทนไตผ่านทางช่องท้อง รวมทั้งการฟอกเลือดและการเปลี่ยนไตเนี่ย ระบบหลักประกันสุขภาพได้ทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทย ร่วมกับชมรมพยาบาลโรคไตและชมรมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยก็คือเป็นชมรมของผู้ป่วยเราได้ช่วยกันพัฒนาตัวระบบการดูแลผู้ป่วยนะครับ มีการขยายการบริการไปยัง โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ และขณะนี้กำลังขยายเข้าสู่โรงพยาบาลอำเภอ หรือโรงพยาบาลชุมชน ทำให้การเข้าถึงการบริการของผู้ป่วยเนี่ย มากขึ้น ทั้งประเทศเรามีผู้ป่วยไตวายที่กำลังได้รับการทดแทนไตอยู่ขณะนี้ อยู่ประมาณ ในระบบประกันสุขภาพประมาณ 30,000 ราย นะใช้วิธีการทดแทนไตผ่านทางช่องท้องประมาณครึ่งหนึ่ง ประมาณ 15,000 รายและอีกส่วนที่เหลือก็ทำการฟอกเลือดและเปลี่ยนไตนะครับ คุณภาพการให้บริการรวมทั้งคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นที่ยอมรับของทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ เมื่อ2 ปีที่แล้ว มีการประชุมเรื่องนี้ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ รวมทั้งปีที่ผ่านมาประชุมที่กัวลาลัมเปอร์ทุกประเทศก็ชื่นชมกับความสำเร็จของการให้บริการทดแทนไตวาย ในระบบหลักการสุขภาพนะครับว่าเป็นวิธีการที่ช่วยทำให้ลดการล้มละลายของผู้ป่วยทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้น นะครับทำให้ครอบครัวเป็นครอบครัวผู้ป่วยสามารถ ประกอบอาชีพทำมาหากินดูแลครอบครัวได้เหมือนคนเกือบจะเหมือนคนปกติได้ นะครับ ก็จะขอฝาก ทางผู้ป่วยและครอบครัวว่า เรื่องการทดแทนไตวายนะครับ ขณะนี้รัฐบาลให้สิทธิ์ แต่จะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้นนั้นผู้ป่วยจะต้องดูแลตัวเอง ญาติจะต้องเข้ามาช่วยนะครับ และที่สำคัญสำหรับประชาชนทั่วไปที่ยังไม่ได้เป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย นะ ก็ต้องใช้วิธีป้องกัน เรารู้เนี่ยว่าสาเหตุสำคัญของไตวายเกิดจากเบาหวานและความดันโลหิตสูง นั้นการที่ทำการตรวจเบาหวานความดันโลหิตสูงตั้งแต่เนิ่นๆอายุ 35 ปีขึ้นไป นะครับทำการตรวจทุกคน และถ้าเป็นเบาหวานความดันสูงก็เข้าสู่การรักษา เพื่อป้องกันไม่เป็นไตวายแต่ถ้าเกิดยังไม่มีปัญหาเรื่องเบาหวานดันสูง ก็ต้องใช้วิธีการออกกำลังกายอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะทานอาหารที่ถูกที่เหมาะ นะครับทำสุขภาพจิตให้ดี นะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราป้องกันเรื่องของเบาหวานดันสูงได้ และการป้องกันเบาหวานความดันสูงก็เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเป็นโรคไต นะครับ ครับก็คงฝาก ทางผู้ป่วยครอบครัวและประชาชนในการดูแลสุขภาพกันเองครับ สร้างโรคหลักการสุขภาพโดยเฉพาะการทำให้ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายซึ่งเป็นโรคที่ทำให้ ล้มละลาย ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้แต่ประเทศไทยเราได้สร้างระบบประกันสุขภาพให้กับผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับผู้ป่วยทุกคนสามารถเข้าถึงการบริการ นะด้วยการที่ระบบประกันสุขภาพให้การดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายและตัวระบบมีการพัฒนา ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำให้หลายประเทศ สนใจนะครับ ได้มีการตั้งทีมมาดูงานมีการจัดประชุมวิชาการมีตัวอย่างของประเทศไทยเป็นนำเสนอนะครับ ทุกประเทศยอมรับแล้วก็หลายประเทศได้มีการพัฒนา ตัวระบบการดูแลไตโดยใช้ต้นแบบของประเทศไทยเป็นตัวอย่าง ทางไทยเราก็ยินดีเป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดประสบการณ์ และความร่วมมือช่วยเหลือกันในระหว่างประเทศนะครับ
ค่ะแล้วถ้าคนไข้สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิรักษาพยาบาลนะคะสามารถสอบถามได้ยังไง
ครับ ครับเนื่องจากการให้บริการผู้ป่วยไตวายเรื่องหลังนี้สุดท้ายด้วยวิธีการทำผ่านทางช่องท้องหรือ CAPD หรือการฟอกเลือดหรือการเปลี่ยนไตเราให้สิทธิ์กับประชาชนทั่วประเทศนะครับ ดังนั้นอาจจะมี ผู้ป่วยครอบครัว หรือประชาชนมีข้อสงสัย นะสามารถที่จะอันที่หนึ่งคือติดต่อ โรงพยาบาลทั้งหลายที่ให้บริการเรื่องไตวายได้นะครับหรือจะติดต่อสำนักงานหลักประกันสุขภาพสาขาเขตทุกเขตนะที่มีอยู่ตามเมืองใหญ่ๆเช่นมีที่เชียงใหม่พิษณุโลก นครสวรรค์ อุบลราชธานี นะครับนครราชสีมาทางใต้ก็มีสุราษฎร์ธานีสงขลาเป็นต้นติดต่อสำนักงานสาขาหลักประกันสุขภาพได้หรือ จะติดโทร1330สายด่วนหลักประกันสุขภาพ1330ได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีเจ้าที่ให้คำตอบให้ต่าง ไม่ว่าจะถามเรื่องสิทธิ์เรื่องของการเข้าสู่การรักษาหรือการปฏิบัติตัวครับ
คุณผู้ชมคะฟังแบบนี้แล้วเนี่ยคงจะอุ่นใจมากขึ้นสำหรับคุณผู้ชมเองที่ใช้สิทธิ์30
ครับ
บาทหรือว่ามีญาติที่ใช้สิทธิ์30 บาทนะคะแล้วก็ป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังด้วยเนี่ยนะคะได้เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราไม่วางเฉยนะคะกับการที่ถึงแม้ว่าจะมีผู้ป่วยเป็นจำนวนมากนะคะแล้วโอกาสแนวโน้มไปข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเยอะถ้าเกิดว่าเรายังไม่ให้ความสำคัญเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพหรือว่าดูแลเรื่องของการรับประทานอาหารเพื่อที่จะรักษาสุขภาพของไตไว้ด้วยค่ะ
ครับ ครับผม ครับ โอ้ย สปสชมี30 บาทเนี่ยครับที่กรมควบคุมโรคนี่ถูกขนาดนี้
เท่าไหร่คะ29
โรคระบาด
โรคระบาด
สำนักโรคระบาด <laughs> อันนี้โรค30 บาท
ถูกจริงๆนะคะเนี่ยนะคะของเรา 30 บาทนะ
ครับใช่ครับโรคระบาดเอง อันนี้ 30 บาทเนาะอันนี้30โรคเลย
30 บาทห่างไกลโลก
เพราะว่าโรคระบาด
<laughs> ค่ะ
<laughs> นะครับ
ก็จะเรียนคุณผู้ฟังว่าคุณผู้ชมว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรามีการออกกำลังกายที่ดีคือดูแลสุขภาพ
ครับ
5 อของเราเนี่ยดีๆแล้วเนี่ยแต่เน้นในเรื่องของอาหารอีกนิดนึงนะคะว่า
อืม ครับ ครับผม
ลดอาหารที่มีหวานรสหวานรสมันรสเค็ม
รส เค็ม อา
ตรงนี้จะช่วยได้เยอะ
อาหารรสจัด นะครับ
จะช่วยให้ไตเนี่ยทำงานน้อยลง
คือไอ้พวกหวานมันเค็มเนี่ยคือมันจะมีความเข้มข้นสูง
นะคะ ค่ะ
มันจะดึงน้ำ พอน้ำเนี่ยมันเข้าสู่มันออกมาที่เซลล์มันจะบวม
อือฮึ
มันจะบวมน้ำทีนี้ร่างกายขับน้ำเราลำบากอยู่แล้วเพราะว่า ไตมันมีปัญหา
ค่ะ
นะครับฟังก์ชันของไตเสียเพราะฉะนั้นไอ้อาหารพวกนี้ถ้าไม่ทานเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยทำให้ไตทำงานได้น้อยได้ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะว่าไตมันจะ
ไตก็จะทำงานน้อยลงนะคะโอกาสที่จะเป็นไตวายเรื้อรังก็จะมีโอกาสน้อยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะที่ท่านรองเลขาธิการได้คุยไว้นะคะว่าได้เตือนพี่น้องประชาชนไว้ว่าเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพก็สำคัญนะคะเพราะว่าตรงนี้จะช่วยให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ครับผม
นะคะแล้วก็ไม่ต้องมาเป็นป่วยด้วยโรคไตวายเรื้อรังซึ่งถ้าไม่มีการรักษา ถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าถึงสิทธิ์ในระบบหลักประกันสุขภาพเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไม่เปิดรับตรงนี้เนี่ย
ครับจนเลยครับ
จนค่ะ
ครับผมเพราะว่าแพงมาก
นะคะ แพงมากเลยนะคะ
นะครับต้องเข้าให้ถึงถ้าเข้าถึงเสร็จแล้วก็จะช่วยได้หน่อยนะครับช่วยได้มากเลยแหละ
ก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่า30 บาทยังไม่เปิดให้ใช้สิทธิ์ตรงนี้พี่น้องประชาชนคงลำบากกว่านี้เพราะว่าถือว่าเป็นโรคหนึ่งที่มีค่าใช้จ่ายสูงค่ะ
ครับ ใช่ครับนะครับเราเป็นคนจนก็พยายามส่งเสริมสุขภาพตัวเองสร้างสุขภาพให้ดีเดี๋ยว
อือฮึ
โรคไตจะไม่ได้ถามหานะครับเพราะว่าแพงซะเหลือเกินเดี๋ยวไปพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามบอกข่าวเล่าเรื่องสุขภาพในเรื่องต่างๆต่อไปครับพักสักครู่ครับ
ค่ะ
ข่าวสารด้านสุขภาพ ส่งตรงจากผู้ให้บริการหลัก สู่ประชาชน ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรี ด็อกเตอร์ทีวีวันอังคาร 8:30 น.รายการสุขสาธารณะพฤหัสบดี 8:30 น.รายการสุขภาพดีวิถีไทยเสาร์อาทิตย์ 10:30 น.รายการบอกข่าวเล่าเรื่องสุขภาพและสาระความรู้ด้านสุขภาพอีกมากมายโดยสำนักสารนิเทศและประชาสัมพันธ์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขสื่อความรู้สู่ประชาชนเพื่อคนไทยสุขภาพดี
ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่รัฐบาลให้ความสำคัญ ซึ่งได้ประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติ ที่ต้องดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วน รวมถึงการยกระดับให้เป็นวาระแห่งภูมิภาค เพื่อร่วมกันผลักดันแนวทางการดำเนินโครงการพัฒนาทางเลือกไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน สร้างความร่วมมือกับหลายประเทศ ด้านการปราบปราม และการบำบัดรักษา ทั้งนี้ในปี พ.ศ. 2556 รัฐบาลได้กำหนดยุทธศาสตร์ เน้นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และให้โอกาสผู้ติดยาเสพติดกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในสังคม โดยอาศัยพลังของคนในสังคม ที่จะต้องตระหนักตื่นตัว ลุกขึ้นมาปกป้องคนใกล้ชิดภายในครอบครัวอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพื่อลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติดอย่างแท้จริง โดยเมื่อวันพุธที่ 26 มิถุนายน 2556 ที่ทำเนียบรัฐบาล นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณบุคคลและองค์กร ที่มีผลงานยอดเยี่ยมและดีเด่น ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปี 2556
ปัญหายาเสพติดก็เป็นปัญหาสำคัญ แล้วก็เป็นปัญหาที่รัฐบาลให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนที่รัฐบาลได้ตระหนักถึงภัยแล้วก็การสูญเสียที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติ ก็เลยได้มีการประกาศในเรื่องของปัญหายาเสพติดนั้นให้เป็นวาระแห่งชาติ ให้มีการแก้ไขอย่างเร่งด่วน เป็นการรวบรวมสรรพกำลังในทุกภาคส่วนที่จะแก้ไขปัญหา รวมถึงเราก็ได้มีการยกระดับให้เป็นวาระแห่งชาติด้วย ที่ผ่านมาก็ต้องขอแสดงความชื่นชมนะคะ ทั้งบุคคลแล้วก็องค์กร ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน แล้วก็เยาวชนทุกท่านนะคะ รวมถึงน้องๆศิลปินที่เข้ามาร่วมเป็นตัวแทนในการที่จะร่วมกันในการสร้างพลังนี้เพื่อให้เกิดขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังที่เรียกว่ารัฐเพียงฝ่ายเดียวคงไม่สามารถจะเกิดความสำเร็จได้นะคะ ในการทำงานนี้เป็นงานที่เข้มข้น ต้องอาศัยความมุ่งมั่นมานะ แล้วก็ความพยายาม แล้วก็ความมีส่วนร่วมของทุกท่านนี่แหละค่ะ จึงทำให้งานทั้งหมดที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มมีการประกาศเป็นวาระแห่งชาตินั้นมีความคืบหน้าอย่างเป็นสาระสำคัญ แล้วก็ต่อเนื่องก็หวังว่าในปีนี้รัฐบาลแล้วก็ทุกภาคส่วน แล้วก็รวมถึงทางด้านของปปส.เองก็คงจะได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเช่นเดิมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณในความเข้มแข็งของเจ้าหน้าที่ทุกนาย หน่วยงานอาสาสมัครทุกนายที่ลงไปทำงานด้วยความอดทน แล้วก็ไม่ย่นย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคต่างๆ
ในปี 2556 มีบุคคลและองค์กรที่เข้ารับรางวัลจำนวนทั้งสิ้น 162 ราย แบ่งเป็นระดับยอดเยี่ยมจำนวน 5 ราย ระดับดีเด่นจำนวน 152 ราย และศิลปินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดจำนวน 5 ราย
เหมือนเราไปเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชน ให้กับคนในสังคมในประเทศไทยว่า อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลยอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนรวมพลังกันต่อต้านยาเสพติดอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ประเทศเราแบบน่าอยู่แล้วก็มีเยาวชนที่ดีเพื่อจะ โตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแล้วก็สอนต่อๆกันไปแบบนี้ฮะแต่ถ้า เด็กไม่ดีแล้วเนี่ยโตมาก็ไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วจะไปสอนลูกหลานได้ยังไงอะไรเงี้ยก็เป็นห่วงเหมือนกันก็อยากจะให้ ส่วนที่เกี่ยวข้องหรือผู้ใหญ่อย่างเงี้ยช่วยกันรณรงค์แล้วก็ปราบปรามให้มาก
ยาเสพติดเป็นปัญหาระดับชาติ ถ้าจะแก้ปัญหา ต้องใช้คนทั้งชาติ
จะใช้คนทั้งชาติ ต้องเริ่มต้นที่ใคร ถ้าไม่ใช่คุณ
หยุดเสพ หยุดซื้อ หยุดเพิกเฉย เปลี่ยนให้มันดีขึ้น หันมาใช้ชีวิตที่มีคุณค่าต่อตัวเองและสังคม
พวกเราเริ่มแล้ว คุณล่ะ เริ่มหรือยัง ร่วมใจใส่เสื้อขาว
ร่วมแสดงพลัง
ต้านยาเสพติด
26 มิถุนายน วันต่อต้านยาเสพติด
ยาเสพติดจะพินาศ
คนไทยทั้งชาติต้องร่วมมือกัน
เรื่องราวของการสร้างสุขภาพเรื่องราวของข่าวคราวที่เป็นปัจจุบันทำให้ท่านได้ติดตามแล้วก็มีข้อปฏิบัติข้อพึงระวังนะครับมีในรายการบอกข่าวเล่าเรื่องสุขภาพซึ่งทางสำนักสารนิเทศและประชาสัมพันธ์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขมีนำเสนอให้ติดตามกันทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็ถ้าเป็นวันอังคารและวันพฤหัสก็จะมีรายการสุขสาธารณะนะครับแล้วก็รายการสุขภาพดีวิถีไทยตลอดจนสารคดีสั้นในช่วงอื่นๆนะครับซึ่งทางทีมงานสร้างสรรค์และก็เต็มใจนำเสนอนะครับเต็มร้อยเลยทีเดียวนะครับเพราะเรารักการให้สุขภาพการสร้างสุขภาพสำหรับประชาชนทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ มาที่เรื่องราวของการบำบัดยากันบ้างครับ
อืม
บอกว่าตอนนี้เด็กมัธยมเนี่ยเป็นกันเยอะ
ค่ะ
นะครับคือมันลดอายุลงมา ติดในกลุ่มมัธยมอายุน้อยมันเยอะขึ้น
อืมกลุ่มเด็กนักเรียนนะคะซึ่งเป็นอยู่ในช่วงของวัยรุ่น
ใช่ เสพซ้ำด้วย
เสพซ้ำด้วย
นะครับเสพซ้ำนี่ไม่ใช่เสพสมนะเสพยาบ้า ซ้ำนะครับซึ่งเรื่องนี้ครับนายแพทย์จิโรจน์สินทวานนท์นะครับรองอธิบดีกรมการแพทย์ครับท่านได้แถลงข่าวเรื่องของการติดยาหายขาดได้นะครับว่าสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.เนี่ยนะครับบอกว่ามีผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งผู้เสพและผู้ค้าปี 2556 ประมาณ 1,900,000 คนครับในขณะที่จากข้อมูลผู้เข้ารับการรักษาที่สถาบันธัญญารักษ์และก็โรงพยาบาลธัญญารักษ์ในเขตภูมิภาคอีก 6 แห่งทั่วประเทศเนี่ย เป็นสังกัดกรมการแพทย์นะครับจากการรวบรวมแล้วเนี่ยผู้ป่วยยาเสพติดทั้งหมดปี 56 ครับ ถึงเดือนมิถุนายนจำนวน 5,106 ราย เยอะนะครับเมื่อแยกตามช่วงอายุของผู้เข้ารับการบำบัดพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในช่วงอายุ 15-24 ปี โชคดีที่ผมเกินแล้วนะครับถือว่าเป็นกลุ่มของวัยรุ่นและวัยรุ่นตอนปลายครับ สำหรับสถิติที่แยกตามกลุ่มการศึกษาที่พบปี 52-56 ครับกลุ่มผู้ป่วยยาเสพติดส่วนใหญ่คือกลุ่มมัธยมศึกษาครับในปี 56 มีจำนวนร้อยละ 85.2 เยอะนะครับ 85.2 สถิติของผู้เข้ารับการรักษาจำแนกตามประเภทของสารเสพติดพบว่ายาบ้ามีปริมาณสูงในปี 2556 มีจำนวนมากถึงร้อยละ 55.97 ครับ รองลงมาก็คือยาเสพติดประเภทสุรา สุราก็ถือว่าเป็นยาเสพติดนะครับร้อยละ 17.96 แล้วก็ยังพบว่ายาไอซ์ครับเป็นยาเสพติดอีกชนิดหนึ่งที่พบแนวโน้มการแพร่ระบาดสูงขึ้นอย่างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
นะครับ
สปสชเนี่ยก็ได้จัดทำแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะสิทธิ์30
ครับผม
บาทในมือคุณลงระบบ iOS นะคะซึ่งจะเพิ่มช่องทางในเรื่องของข้อมูลเวลาที่เราอยากจะสอบถามเรื่องสิทธิ์ต่างๆเนี่ยนะคะถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่าเอ๊ะการเพิ่มแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างแล้วก็การที่จะเข้าไป
ครับผม ครับผม ครับ
โหลดแอปนี้สามารถที่จะทำได้อย่างไร
อ่า
วันนี้ท่านนายแพทย์วีรวัฒน์พันครุฑค่ะ ท่านเป็นรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ
ครับผม
ก็จะมาคุยให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะว่าแอปตัวนี้เราสร้างขึ้นมาแล้วประชาชนเองจะได้ประโยชน์อะไรจากการที่จะไปโหลดแอปตัวนี้ เพื่อที่จะสอบถามสิทธิ์ในระบบหลักประกันสุขภาพค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรับฟังจาก ท่านรองเลขาธิการได้ค่ะ
ครับผม
ในขณะนี้ก็เรื่องหลักประกันสุขภาพนี่ก็มีคนที่ รู้จักเข้าใจกันอยู่พอสมควรแต่ว่า บางครั้งก็อาจจะยังมีปัญหาเรื่องของการที่จะมาตรวจสอบสิทธิ์หรือว่าเรื่องของการ ซักถามในรายละเอียดกระบวนการการใช้บริการอะไรต่างๆเปลี่ยนสิทธิ์นะฮะย้ายสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นตอนนี้นี่คนไทยเราก็ มีการใช้โทรศัพท์มือถือกันเยอะเยอะมากนะฮะใช้อินเทอร์เน็ต ก็ตั้ง20กว่าล้านคนตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นช่องทางใหม่ ที่ผ่านแอปพลิเคชันใหม่ๆเนี่ยโดยเฉพาะในโทรศัพท์มือถือนี่ก็จะเป็น ช่องทางใหม่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ทำให้ คนไทยเนี่ยสามารถมาตรวจสอบสิทธิ์ หรือว่ามา ขอข้อมูลต่างๆในระบบการใช้บริการด้านหลักประกันสุขภาพเนี่ยได้สะดวกขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้สปสช.ก็เลยพัฒนา ตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะฮะอยู่ใน App Store ของเรานะฮะแล้วก็ ผู้ที่ใช้บริการโทรศัพท์มือถือก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆนะครับโดยที่ จะมีรายละเอียดต่างๆเนี่ยอยู่ในเว็บไซต์เว็บเพจหน้าแรกของสปสช.อยู่นะ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่ นิยมใช้โทรศัพท์มือถือครับ
ตรงนี้มีประโยชน์ยังไงคะ
ก็ทำให้ประชาชนเนี่ยตรวจสอบสิทธิ์ได้นะฮะ ขอทราบข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการใช้ระบบบริการ นะทำให้ประชาชนสามารถที่จะ เข้าใจถึงกระบวนการการเข้ารับบริการ เรื่องของการ ดูแลเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะอันนี้ก็หรือแม้กระทั่งการที่จะลงทะเบียนกับโรงพยาบาลการติดต่อกับหน่วยงานต่างๆของสปสช.การเปลี่ยนสิทธิ์การอะไรต่างๆเหล่านี้นะอันนี้ก็จะทำให้มันสะดวกขึ้นแต่ว่าถ้ามันไม่ เนื่องจากว่ามันเป็นระบบที่ผ่านไอ้ App Store เนี่ยนะเพราะฉะนั้นถ้ามันบางครั้งมันไม่ชัดเจนหรือมันไม่เคลียร์ก็สามารถจะใช้บริการ ได้โดยตรงที่หมายเลขโทรศัพท์330
ยุงไปเป็นยุงลายก็ไม่มีเชื้อด้วยนี่ก็จะไปกันใหญ่เลย
ค่ะ
นะครับเอาละครับรายการบอกข่าวเล่าเรื่องสุขภาพในวันนี้ครับจากสำนักสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ร่วมกับทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ค่ะ
นะครับก็คงจะล่ำลากันเพียงเท่านี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้า
ค่ะ
วันนี้ผมนิตินันท์พันธวีครับ
ดิฉันนวนิชยิ้มวันค่ะ
และทีมงานรายการบอกข่าวเล่าเรื่องสุขภาพทุกคนลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ